ครับ ก็ด้วยความยินดีนะครับ ตอนนี้เราได้มาอยู่สถานที่ที่เราจะทำโครงการของพวกเรานะครับ ณ ชุมชนท่าสะแอน อำเภอเขารูปช้าง จังหวัดสงขลานะครับ เราจะไปดูสถานที่เพาะปลูกเห็ดกับโครงการของพวกเรานะครับ ว่ารูปแบบการจัดการของพวกเราครับเป็นยังไงบ้างนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ โอเค
วัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ หนึ่งเลย เพื่อเป็นการศึกษารูปแบบการเพาะปลูกเห็ดปลอดสารพิษนะครับ สอง พัฒนากระบวนการเพาะปลูกเห็ดปลอดสารพิษนะครับ สาม เพื่อสร้างแหล่งเรียนรู้ในยุคดิจิทัลเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ในหัวข้อ 3 ห่วง 2 เงื่อนไขนะครับ ห่วงที่ 1 ความพอประมาณ ต้นทุนในการผลิตมีความเหมาะสมในการลงทุน วัสดุหาง่ายในท้องถิ่น ใช้พื้นที่เพาะปลูกขนาดเล็ก ห่วงที่ 2 ความมีเหตุผล ได้เห็ดนางฟ้าที่มีคุณภาพทางโภชนาการ กระบวนการผลิตที่เหมาะสมและจำหน่ายได้ เพาะปลูกได้ทุกฤดูกาล ห่วงที่ 3 มีภูมิคุ้มกัน มีการวางแผนการทำงานในการเพาะปลูกเห็ดอย่างเป็นขั้นตอน มีการจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ และเครื่องมือที่จำเป็นให้พร้อมกับการใช้งาน เฝ้าระวังรักษาอุณหภูมิและความชื้นภายในโรงเรือนทั้งกลางวันและกลางคืน เงื่อนไขที่ 1 เงื่อนไขความรู้ รู้จักลักษณะเห็ด กระบวนการผลิต ขั้นตอนวิธีการปลูก การดูแล การจัดการผลผลิต เงื่อนไขที่ 2 เงื่อนไขคุณธรรม รู้จักหน้าที่ ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ อดทน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
การออกแบบโรงเพาะเห็ดของพวกเรา เราจะใช้ผ้ายางคลุมรอบๆ นะครับ เพื่อป้องกันแสงแดด ป้องกันสัตว์ป่า และรักษาความชื้นให้ได้มากที่สุด หลังจากนั้นจัดเตรียมพื้นที่ด้านในสำหรับวางก้อนเห็ด ตามการออกแบบของพวกเราจะเพิ่มกะละมังไว้ด้านล่าง เพื่อใช้เป็นระบบหมุนเวียนน้ำและให้ความชื้น ในส่วนของก้อนเห็ดควรจะวางตรงกลางจะดีที่สุดนะครับ หลังจากผ่านไปประมาณ 1 สัปดาห์ ก้อนเห็ดได้ให้ผลผลิตที่งดงาม และพร้อมที่จะนำไปประกอบอาหารได้เลย แค่นี้เราก็ได้เห็ดปลอดสารพิษทั้งปลอดภัยและมีประโยชน์นะครับผม
ระบบน้ำหยดนะครับ วัสดุที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นขวดพลาสติก หัวหยดน้ำแล้วก็เชือกนะครับ เราจะนำหัวหยดน้ำไปเชื่อมกับฝาของขวดพลาสติก แล้วก็จะร้อยเชือกนะครับ เพื่อเป็นตัวแขวน แล้วเราจะเจาะรูไว้ด้านบนของขวดเพื่อให้มีอากาศนะครับ ประโยชน์ของระบบหยดน้ำเนี่ย ก็จะให้ความชื้นแก่เห็ดได้โดยตรง และเราสามารถปรับระดับความถี่ของหยดน้ำได้ แล้วก็เมื่อน้ำจากระบบหยดน้ำหยดลงไปโดนก้อนเห็ด แล้วก็มันจะหยดลงไปลงในกะละมังที่เรารองรับเอาไว้ เราก็สามารถนำน้ำในกะละมังกลับมาใช้ได้อีกครับ เพื่อเป็นการประหยัดทรัพยากรครับ
ในการประเมินหัวข้อต่อไป ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงในการป้องกันเห็ด โดยสามารถสังเกตได้จากผลผลิตที่มีความอุดมสมบูรณ์สวยงาม อันเนื่องมาจากการใช้โรงเรือนแบบปิด และที่ตั้งของโรงเรือนที่อยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสม ทำให้ไม่มีพวกแมลงมากัดกินเห็ด สารที่ตกค้างเนื่องจากการใช้ยาฆ่าแมลง คือคาร์บาเมต ส่งผลให้มีผลเสียต่างๆ ดังนี้ ออกฤทธิ์ไปยับยั้งเอนไซม์โคลีนเอสเทอเรสของร่างกายไม่ให้ทำงาน ทำให้มีอาการคลื่นไส้อาเจียน วิงเวียนปวดท้อง น้ำลายฟูมปาก กล้ามเนื้อกระตุก ชักหายใจลำบาก หัวเขียว หยุดหายใจ อาจถึงเสียชีวิตได้ การประเมินผลไม่ใช้พีดาเบนหรือสารป้องกันและกำจัดไรในเห็ดที่เพาะ โดยเป็นการปล่อยให้เห็ดเจริญเติบโตตามธรรมชาติ แค่มีการควบคุมความชื้นในระดับที่เหมาะสม จะทำให้ผลผลิตนั้นออกดอกสวยงาม ไม่มีการเน่าเสียอันเนื่องมาจากไร และสารนี้ยังมีข้อจำกัดในการใช้ดังนี้ ไพราเบนสามารถใช้ได้ไม่เกิน 3 ครั้งในการเพาะปลูกแต่ละครั้ง ตัวยาเองจะทำให้เกิดการดื้อยา และไม่มีประสิทธิภาพในการป้องกัน และควบคุมไร นอกจากนี้ยังต้องฉีดพ่นอย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันไม่ให้มีความเข้มข้นในบางส่วนของพืชก่อให้เกิดสารพิษได้
โครงการต่อยอดการเพาะเห็ด เนื่องจากโครงการของเราได้จัดทำเป็นคลิปวิดีโอฉบับสมบูรณ์ ดังนั้นจึงจัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ในยุคดิจิทัล โดยการเรียนรู้ผ่านคลิปวิดีโอบนแพลตฟอร์ม YouTube เพื่อให้ความรู้สำหรับผู้ที่สนใจเศรษฐกิจพอเพียงและการเพาะเห็ด และสามารถนำความรู้ไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ได้ในอนาคต